ส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้นะคะเป็นชีฟองรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะของทางร้านเรา แล้วก็มันแบบนะคะดีไซน์จะคล้ายๆกับตัวเดิมนะคะ ซึ่งเป็นรุ่นยอดฮิตต้อง restock นะคะ อันนี้อาจจะมีอะไรคือดีไซน์อาจจะคล้ายๆเดิมนะคะ แตกต่างกันตรงลายลูกไม้นิดหน่อยนะคะ เป็นงาน restock แบบที่ฮอตฮิตแล้วก็ขายดีนะคะ นั่นก็คือผ้าชีฟองเนื้อเดิมๆของเรานะคะ แต่ว่าจับจีบเล็กๆนะคะ ตัวนี้เป็นจีบเล็กๆนะคะ เดินจีบนะคะ เดินจับจีบให้นะคะ ที่บริเวณตรงด้านหน้านะคะ ตรงกลางนะคะ แล้วก็ด้านข้างเดินเทปลูกไม้ประกบให้นะคะ ตรงชายเสื้อนะคะ เป็นเทปลูกไม้แบบนี้นะคะ คุณแม่สวยๆเลยนะคะ ตรงชายเสื้อกับตรงปลายแขนนะคะ เป็นเทปลูกไม้ลายเดียวกันรับกันนะคะ ตัวนี้แขนจะอยู่ที่ประมาณคุมข้อศอกนะคะ อยู่ที่ประมาณ3ส่วนนะคะ ก็เสื้อตัวนี้นะคะ น้ำส้มอยากจะบอกว่าตัวนี้เอาตัวใหญ่มาให้แล้วนะคะ อันนี้เป็น free size นะคะ อกเสื้อได้ 42 อกจริงไม่ควรเกิน 40 41 ใส่ได้นะคะ เอามาให้จุกๆไปเลย 5 สีนะคะ วันนี้มี 5 สี สีแรกที่ใส่มาเปิดคลิปเป็นสีเขียวเหนียวซับค่ะ ตัวนี้เป็นสีใหม่นะคะ สีใหม่นะคะที่ไม่เคยเอาสีเฉดนี้มานะคะ เพราะว่าไม่กล้า เพราะว่ากลัวว่าสีเขียวจะไม่ไปนะคะ แต่ว่าที่ผ่านมา ผลพิสูจน์ที่ผ่านมาบอกน้ำส้มว่าไม่ว่าสีไหนคุณแม่ก็สู้ตาย F จนหมดทุกสีนะคะ เพราะฉะนั้นสีเขียวเหนียวซับทำไมจะไม่ลองเอามาขายล่ะนะคะ ตัวนี้สีเขียวนะคะ เขียวสวยนะ เป็นเขียวที่ค่อนข้างจะสีไม่เพี้ยนจากหน้าจอนะคะ สีนี้ แล้วก็ เป็นเขียวที่แบบ จะว่าเป็นเขียวเข้ม แต่ว่ามันไม่มืด แล้วก็มันไม่ได้ดูใส่แล้วดำนะ ตัวนี้เป็นเขียวสวย เขียวเหนียวซับเลยนะคะ ค่ะ ราคาบอกก่อนเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ อยู่ที่ 690 บาท 690 บาท โอนชำระจะส่งฟรีเก็บไปทางบวก 50 บาทนะคะ มีไซส์เดียวเป็น free size นะคะ 42 นะคะ เดี๋ยวน้ำส้มจะชูทุกสี 5 สีให้เลือกกันก่อนนะคะ รหัสอยู่ด้านบนซ้ายมือ คุณแม่ถูกใจเสื้อตัวนี้นะคะจำรหัสด้านบนซ้ายมือแล้วก็สั่งสีได้เลย สีแรกเป็นสีเขียวนะคะ แบบก็คือแบบนี้เป็นคอกลมแขนนะคะ ตรงนี้เป็นลูกไม้นะคะ มันก็เลยจะมีความรู้สึกเหมือนจ้ำนิดๆนะคะ แต่ว่าไม่ค่ะ ก็คือแขนก็เป็นแขนกระบอกธรรมดา แล้วก็เป็นเดินเทปลูกไม้นะคะ รับกันข้างล่างนะคะ ด้านหลังก็จะเห็นเป็นเทปลูกไม้ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีกระดุมคอให้1เม็ดค่ะ เดี๋ยวน้ำส้มยกสีให้ดูก่อนนะ สีแรกสีเขียวนะคะ สีที่2เป็นสีเหลืองค่ะ ตัวนี้เป็นสีเหลืองทองนะคะ เหลืองทองก็คือจะเป็นเหลืองที่เข้มกว่าเหลืองแบบ เป็นเหลืองดอกทานตะวันอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ ตัวนี้จะเป็นเหลืองทองนะคะ เหลืองทองนะคะ สีต่อไปสีน้ำตาลกะปิค่ะ ตัวนี้ให้ชื่อว่าสีกะปินะคะ สีสุภาพเรียบร้อย เดี๋ยวน้ำส้มจะไปใส่ให้ดูนะคะ แล้วก็สีต่อไปนะคะ เป็นสีขาวค่ะ สีขาว นี่นะคะ ดูลายลูกไม้น่ารักเก๋ไก๋เนาะ ดูสิ มุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งมากนะคะ แบบว่า detail นะคะ จับเกล็ดตรงแบบตรงเนี้ยแบบถี่ๆนะ มันจะสวย แล้วก็เนี่ยค่ะ ลายลูกไม้นะคะ ดูแม่ดูลายลูกไม้สวยนะคะ รับกันกับข้างล่างเลยนะคะ ลายประณีตละเอียดสวยงามนะคะ สีขาวค่ะ แล้วก็สีสุดท้ายนะคะ ขาดไม่ได้ต้องเป็นสีชมพูค่ะ ชมพูขอสำหรับชมพูสำหรับงานผ้าชีฟองของเราจะเป็นชมพูเฉดนี้ตลอดนะคะ คือเป็นชมพูกะปินะ จะไม่ใช่ชมพูแป๋น ไม่ใช่ชมพูหวานอะไรอย่างนั้นนะคะ จะเป็นชมพูที่ผู้ใหญ่ใส่ได้นะคะ เพราะว่าคัดมาแล้วนะคะว่า คุณแม่ที่แบบว่าสูงวัยนิดนึงใส่ได้นะคะ แต่วัยสาวใส่แล้วก็หวานใส่ได้เหมือนกันนะคะ ใส่ได้ทุกเพศทุก เอ้ย ไม่ใช่ทุกเพศ ใส่ได้ทุกวัยค่ะ เดี๋ยวถ้าใครตัดสินใจได้แล้วว่าชอบสีไหนโทรมาสั่งได้เลยนะคะ รหัสอยู่ด้านบนซ้ายมือนี้นะคะ แล้วก็โทรมาที่เบอร์ด้านบนขวามือนี้ แจ้งรหัสแจ้งสีที่ชอบค่ะ ทวนอีกครั้งนะคะ สีมีสีเขียวที่น้ำส้มใส่ค่ะ สีขาวค่ะ สีกะปิค่ะ สีเหลืองทองค่ะ แล้วก็สีชมพูค่ะนะคะ 5 สี เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครยังไม่แน่ใจว่าจะสั่งสีไหนดี เดี๋ยวน้ำส้มเปลี่ยนให้ดูทุกสีเลยค่ะ สีที่2นะคะ ตัวนี้เป็นสีชมพูกะปินะคะ ชมพูนุกนูชมพูนัวนัวกะปิกะปิที่ไม่ได้เป็นชมพูจ๋าจนเกินไปใส่แล้วหวานเห็นไหมคะ ใส่ได้ทุกวัยนะคะ วัยสาวจนถึงสูงวัยเลย คุณแม่ค่ะ ตัวนี้เชียร์นะคะ หวานมากด้วยดีไซน์เขาที่แบบว่าเป็นตีเกตด้านหน้าเดินเทปลูกไม้แล้วก็ลายลูกไม้ลายใหม่นะคะ ลายแบบเก๋ๆแบบนี้ลายสวยหวานนะคะ ดูสวยมากเลยตัวนี้นะคะ ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่แบบว่าหลายคนคงมีแล้วล่ะนะคะ หลายคนที่เป็นสาวกเสื้อชีฟองของเรานะคะ คงมีสีนี้แล้ว แต่ว่าแบบนี้นะคะ ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่สวยหวานนะคะ อยากแนะนำอยากเชียร์นะคะ สีนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่สามารถใส่ได้กับทุกเฉดผิวแหละนะคะ เป็นชมพูที่เข้าได้กับทุกเฉดผิวนะคะ ไม่มืดแล้วก็เป็นสีที่สดใสสว่างสดใสด้วยนะคะ สีชมพูยังไงก็เหมาะกับผู้หญิงอย่างเราๆนะคะ ก็ ค่ะ สีชมพูใครชอบตัวนี้รหัสด้านบนนะคะ เดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนอีก3สีให้ดูค่ะ สีที่3นะคะ สีเหลืองทองค่ะ เป็นยังไงคะ เหลืองแจ่มว้าวเลยตัวนี้นะคะ เป็นเหลืองทอง คือมันจะไม่ใช่แบบเหลืองใบเหลืองเหลืองกล้วยเหลืองอะไรอย่างที่ผ่านๆมานะ อันนี้เหลืองแจ่มแจ่มเหลืองแจ่มว้าวเหลืองทองค่ะแม่ค่ะ สีสดใสสวยมากนะคะ ดูรายละเอียดงานก็แบบว่าเลิศเลิศน่ารักนะ คือด้วยดีไซน์เขาอะเป็นดีไซน์ที่แบบคุณแม่นั้นชอบมากนะคะ ตัวนี้เป็นดีไซน์เก๋มาก คือแบบจับจีบข้างหน้าแบบตีเกล็ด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 แล้วก็เดินเทปลูกไม้นะคะ ข้างล่างก็เป็นเทปลูกไม้ลายสวยนะคะ ลายเทปลูกไม้ลายนี้สวยจริงๆนะคะ ดูอันนี้ให้ดูเทปลูกไม้นะคะ ดูเทปลูกไม้แม่ค่ะ ดูเทปลูกไม้ลายสวยเนาะนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้มันจะรับกันกับตรงชายเห็นไหมคะ เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ข้างหลังมีกระดุมให้1เม็ดนะคะสำหรับสวมหัวสีเหลืองทองค่ะ ใครสนใจสีนี้นะคะ รหัสอยู่ด้านบนซ้ายมือค่ะ ราคา 690 บาทเป็น free size นะคะ เดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนอีก2สีที่เหลือให้ดูค่ะ สีที่4นะคะ ตัวนี้เป็นสีที่4แล้วนะคะ สีนี้เป็นสีกะปิค่ะ สีกะปิก็จะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นน้ำตาลกะปิประมาณนี้นะคะ เป็นสียอดฮิตอีกรุ่น เป็นสียอดฮิตอีกสีหนึ่งของ ชีฟองเลยนะคะ ก็คือว่าทุกรุ่นแทบจะทุกรุ่นต้องติดสีนี้มานะคะ ตัวนี้เป็นกะปิ เป็นน้ำตาลเข้มนะคะ โทนเข้ม โทนสุภาพนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าใครแบบว่าไม่อยากใส่สีสันสดใสก็แนะนำโทนนี้นะคะ เพราะว่ารุ่นนี้สีแรก สีเขียวก็ออกแนวสด สีเหลืองก็ออกแนวสดนะคะ สีชมพูก็อาจจะถ้าไม่ถูกใจนะคะ แล้วก็มีสีขาวกับสีนี้นะคะ ที่จะเป็นสีโทนเย็นๆนะคะ โทนสบายตา โทนแบบว่าสุภาพเรียบร้อยนะคะ แนะนำเลยสีนี้นะคะสำหรับใครที่ไม่อยากได้สีโทนร้อน สีโทนแจ่มว้าวนะคะ สีโทนนี้สุภาพเรียบร้อย แล้วก็ใส่ได้ง่ายๆ ใส่ได้เรื่อยๆ ใส่ได้ไม่เบื่อ ใส่ได้ทุกวันเลยค่ะแม่ ตัวนี้นะคะ ย้ำราคา 690 บาทค่ะ เป็น free size อก 42 นะคะ รหัสอยู่ด้านบนนะคะ ชอบตัวนี้รหัสด้านบนค่ะ แล้วก็สั่งสีกะปินะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิป ไปดูสีสุดท้าย สีปิดคลิปกันค่ะ สีสุดท้ายสีที่5สำหรับรุ่นนี้จะเป็นสีขาวนะคะ สีขาวบริสุทธิ์ผุดผ่องนะคะ ต้องให้ดูใกล้ๆ ต้องมาค่ะ เถิบเข้ามาใกล้ๆกล้องนะคะ จะได้เห็นนะคะ ลายลูกไม้นะคะ แล้วก็ความสวยของตัวนี้นะคะ หลายคนเนี่ย หาสีขาวเนาะ มันเป็นสีที่ใส่ได้เรื่อยๆ ใส่ได้ไปแบบ standard เลยนะคะ สีพวกนี้ก็คือน้ำส้มไม่ได้เอาสีที่ ใส่ยากอะไรมาเลยนะคะ สีนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่ขายดีตลอดกาลนะคะ ขาวดำนะคะอ้ออยากจะบอกว่าถ้าใครต้องชอบรุ่นนี้แต่เป็นสีดำมีนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เอามาถ่ายรูปนะคะ ถ้าใครอยากได้ดำบอกนะ มีค่ะรุ่นนี้นะคะ รหัสนะคะ อยู่ด้านบนซ้ายมือนะคะ มี 5 สีทวนกันอีกครั้งนะคะ มีสีเขียว สีชมพู สีเหลือง สีกะปิ แล้วก็สีขาวตัวนี้นะคะ ซึ่งดีไซน์แล้วก็ลายใดๆคือเหมือนกันทุกประการนะคะ เหมือนกับที่ผ่านมาสีขาวเนี่ยอาจจะดูแบบว่ามันสว่างมาก แล้วก็ด้วยความที่มันขาวมันอาจจะดูไม่ชัดเจนนะ แต่คือของจริงอะสีขาวก็สวยนะคะ สวยเหมาะกับการใส่ไปทำบุญที่วัดมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เรียบร้อยนะคะ ลืมบอกไปว่าตัวนี้นะคะ ทุกสีมีซับในให้นะคะ มีซับในให้ เพราะฉะนั้นสีขาวเนี่ยไม่บางเลยนะคะ ใส่ไปทำบุญใส่ไปปฏิบัติธรรมได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็ความยาวนะคะอยู่ที่ประมาณ 25 นิ้วนะคะ 25 นิ้วนะคะ ความยาวเสื้อนะคะ ก็แขนอยู่ที่ประมาณคลุมข้อศอกนะคะ คือทุกอย่างเนี่ยเรียบร้อย perfect หมดนะคะ ตัวนี้แนะนำเชียร์เลย 690 บาทไม่แพง จัดส่งฟรีนะคะ เก็บปลายทางบวก 50 บาทนะคะ ก็น้ำส้มขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ